บ้านหนึ่งหลัง ธรณีมีได้แค่สองจุดเท่านั้น คือ หนึ่ง ประตูทางเข้าบ้าน นะคะ ควรจะมีธรณี สอง ประตูออกหลังบ้าน มีได้แค่สองจุด ภายในบ้านทั้งหมด ไม่ควรมีธรณีเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ฟังคลิปของมาดามแล้วไปสังเกตบ้านของตัวเองดูว่า จุดอื่นที่นอกเหนือจากที่มาดามบอกแล้วมีธรณี ให้เอาออก เพราะตัวนี้เปรียบเหมือนภูเขากลางบ้าน ทำให้ทรัพย์ ไหลย้อนออก ทำให้บ้านหลังนี้มีรายจ่ายสูงนะคะ สำหรับธรณีหน้าบ้านมีความสำคัญยังไง คือประตูบ้านเป็นด่านแรกของการรับทรัพย์ เป็นด่านแรกของการนำโชคลาภเข้ามาในบ้าน ถูกไหม ทุกคนจะต้องเดินเข้าบ้าน ด้วยประตูเข้าบ้าน ออกจากบ้านก็ด้วยประตูเข้าบ้าน เพราะฉะนั้นประตูเป็นด่านแรกของการรับทรัพย์ ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามาทางประตูหน้าบ้านของเราเสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อโชคลาภเข้ามาเสร็จปุ๊บธรณีจะกั้นให้โชคลาภที่เข้ามาไม่ไหลย้อนกลับออกไปนะคะสำหรับประตูหลังมีไว้เพื่ออะไร เพื่อที่จะหยุดการใช้จ่ายของบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นสมมติกระแสน้ำเข้ามาเสร็จปุ๊บเข้ามาในบ้านของเราเสร็จปุ๊บถ้าเราไม่มีธรณีหลังกั้นกระแสน้ำเข้ามาปุ๊บก็จะไหลออกทางประตูหลังหมด แต่ถ้าเกิดมีธรณีกั้นกระแสน้ำที่ไหลออกมาไหลออกไปเท่าที่จำเป็น ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ในห้องน้ำ ทำให้บ้านหลังนี้มีเงินเก็บและมีค่าใช้จ่ายน้อย